สำหรับตอนนี้ไปก็จะขอพูดสรุปในความการปฏิบัติเพื่อพอะอนาคามีมัก <c oughs> เพื่อถึงความพระานาคามีผลใ <c oughs> นสำหรับพระานาคามีตัดสนโยนสองคือการมาฉันทะกับปฏิฆะการมาฉันทะเราใช้สมาถาควบด้วยกายคตานุสติ และสุภกรรมฐานให้เกิดเป็นนิพพิทายานความเบื่อหน่ายในรูปร่างของคนและสัตว์และวัตถุโดยใช้ปรรัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงว่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโ,โครกไม่มีร่างกายของคนและสัตว์หรือวัตถุประเภทใด ที่จะมีความสะอาดสวยสดงดงามมีการท่งตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของคนละสัตว์เต็มไปด้วยความสุขรกมีมูมดตรการีคือมูดรคูดเต็มไปหมดมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมดที่เจริญนานมาถานกองนี้ให้เกิดเป็นนิพิทาย,ยานคือใช้รมกิจให้เข้มแข็ง คือาการใช้อารมณ์จิตให้เข้มแข็งและไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาผีทรงชาญการอย่างนั้นเป็นการฝึกเพื่อจิตทรงตัวอารมณ์จิตที่เข้มแข็งจริงๆก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าม,มีสภาพตามดีกกล่าวมาแล้วและนอกจากนั้นถ้าพิจรารณากองน,นี้ก็พิจรารณาไปดีว่าิโรคของคนและสัตว์ที่เราเรียก,กันว่าขันห้า นอกจากว่ามันจะมีการสกรปรกแล้วก็ยังมีความไม่เที่ยงคือมีความเสื่อมไปเป็นปกติใน,นที่สุดมันก็ถึงการสลายตัวถ้าเราเอาจิตไปยึดถือในกามมารมณ์หรือกามฉันทะพอใจในความสวยของรูปพอใจในความหอมของกลิ่นพอใจในเสียงเพราะความเพราะของเสียง พอใจในรสความอารรอร่อยของการสัมผัสอย่างนี้เป็นตน้นก็ชื่อว่าเราโง่เกินไปไม่ได้พิจารณาหาความเป็นจริงรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้รูปเสียงเสียงรูเสอสัมผัสตัวดีมีความสุขโปรกน่าสิ่งอิสเอียนและนอกจากนั้นก็มีการทำ,ทำลายตัวเองอยู่เป็นปกติไม่มีการทรงตัว สำหรับปฏิฆะแล้วก็ใช้ครมวิหารสีให้เข้าทั้งจุดเป็นจับระดับอภัยฐาน,นนี่เป็นเรื่องของสีธาคามีสำหรับอนาคามีไม่ไม่ทำให้ปฏิฆะเกิดขึ้นเลยคำว่าปฏิฆะมีการกระทบกระทั่งอารมณ์ของจิตที่จะกล่าววิธียังก็ไม่ถึงกับโกรธ โกรธจัดแล้วไม่ถึงกับความวกโกรธทอไว้เพียงว่ากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีสําหรับเราซึ่งเป็นพรานนาธามีทั้งนี้เพราะอะไรพระว่าเรามีความรู้สึกอยู่ว่าถ้อยคําของคนนิจิยาของคนไม่ได้สร้างความดีแลว้วก็สร้างความเลวให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะดีหรือว่าเราจะเร็วมันยะดการปฏิบัติของตัวเราโดยเฉพาะฉะนั้นค่อยคําของบุคคลต่างๆที่จะชมก็ดีสรรเสริก็ดีไม่สนใจเราไม่เป็นท้ายขังการนินทาและสรรเสริญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกโดยมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างความเร่บร้อนในทางวาจาในทางกาย ใ้้เกิดขึ้นกับเราก็คนประเภทนี้เขาไม่มีอิสระในตัวมีปกติในความเป็นทาตอย่างนี้เราจะต้องมีความรู้สึก,กเสมอว่าคนพวกนี้เขาเป็นทาตกเขาไม่ได้เป็นไทยคำว่าไทยก็หมายถึงอิสระภาพความอิสระขั้นตัวเองคำ <c oughs> ว่าทาตในที่นี้ก็เป็นทาตของกิเล็กความเศร้าหมองของจิต ล่อยให้จิตเขาสกปรกเเด่นอำนาจของอกุศลกรรมมันมีความเร็วสามหมุนไปเดินาย้ของตัณหาเมื่อจิตมีความเศร้าหมองเดินได้อกุศลกรรมจิตของดวงนั้นก็เป็นสภาวะที่จิตสกปรกก็เป็นจิตที่เต็มไปด้วยความโอ้ปราศจากความผ่องใสในการโ้จริงเหมือนกับในตาของเราที่ถูกเข้าของดำเข้ามาขก ย่อไม่ทราบความเป็นจริงว่าอะไรดีอะไรชัวร่วยังนนคนที่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทายคือความยึดมั่นคิดว่าตัวจะไม่ตายตัวจะไม่แก่คิดว่าความชั่วที่ทําไปมันเป็นผลของความดีเป็นผลของความสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นผลทําให้เกิดความเล่ารอนเกิดขึ้นภายหลังคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ในเมื่อเขาทำชั่วขึ้นมาแทนที่เราจะโกรธกลับมีความเมตตาว่าน่าชิ่นด้ที่คนประเภทนี้กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ก็แสนลำบากเขายอมไปเกียวแต่กายขึ้นมาจากนรกจากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นสุรกายจากสุรกายมาเป็นสติฉันกว่าจะมาเป็นสติฉันได้มาเป็นคนก็แสนจะยากแสนยาก ก็เกิดขึ้นมาเป็นคนได้แล้วกับประสร้างความชั่วไม่สํารรมกายไม่สัมรรมวาจาไม่สํารรมจิตคิดไว้แต่ในด้านอิจฉาดิษยาบุคคนอื่นหวังทำลายบุคคลอื่นให้เสื่อมจากความดีคนประเภทนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีความชั่วล้นจากใจเข้ามาถึ้งกายและวาจา ถ้าจะเทียบกันกับเราซึ่งทรงจิตอยู่ระดับในความดีก็ไปอันว่าคนประเภทนี้ถ้าจะเปรียบกันไปจะเปรียบกับสตรีฉันกับคนก็ยังเท่าไม่ได้เพราะสภาวะที่เขาทำมันเป็นสภาวะของสัตว์นรกเราไม่ถือโทษโรธเขาเราไม่คิดจะทำร้ายเขาเราไม่คิดจะโต้ตอบเขา แทนที่เราจะคิดอย่างนั้นเรากับสงสารเว่าเขาจะโง่เง่าเต่าตุนอะไรอย่างนี้มาเป็นคนได้นิดเดียวใช้วเวลาไม่กี่ปีก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลงไปสู่นรกใหม่นี่ทำกำลังใจของเราให้เกิดความรู้สึกแทนที่จะโกรธกับคมีความเมตตาปราณีกต่มีสงสารถ้าโอกาสมีพ妨จะเกื้อกูลให้มีความสุข แล้วเราจะไม่อฉาดิฉยยาเขาถ้าเขาจะได้ดีก็อยินดีด้วยเราไม่ซ้ําเติมไม่เนึ้เขาทําความชั่วคือเขาทําความชั่วแล้วแทนนี่เราจะยั่วเขาชั่วมากขึ้นเราเฉยเสียเพราะเราไม่ยอมรับเพราะเราไม่รับเนี่ยปล่อยมันไปนี่เรียกว่าพระอนา,นนาคามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เป็นผู้หนักอยู่ในอธิปจิตศิกธาหมายความว่ามีอารมณ์ทรงตัวอาชีพจิตศิกขานี่ตอนจะลืมเขเราพูดอยู่เสมอก็ได้แก่มีสมาธิมั่นคงสนามสมาธิมั่นคงนั้นไม่ใช่ในยามที่เราจะไปนั่งสมาธิหลับตากำหนดรูจเฉเพื่อให้จิตมันทรงตัวอย่างนี้เพื่ออารมณ์ ขณะใดาที่มีความรู้สึกอยู่เรารังเกียจในรูปของคนละสัตว์รังเกียจในเสียงของคนละสัตว์รังเกียจในกลิ่นต่างๆรังเกียจในรสรังเกียจในการสัมผัสจิตไม่เหมาสมในกามารมณ์ทั้งนี้เห็นว่ากามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ กามารมเป็นปัจจัยของความสกปรกโสมม,มเป็นของน่าเกลียดกามารมเป็นเครื่องทวงให้เราเกิดแก่จเจ็บตายอยู่ตลอดเวลาเราจะมีแต่ความลำบากยากแค้นเราจะหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ใจคิดไว้อย่างนี้เป็นปกติสิ่งที่เราจะพึงหวังนั่นก็คือพระนิพพาน ตั้งใจไว้ว่าเราพยายามทำลายการมาอารมณ์ไม่เคยดข้บจิตของเราก็เพื่อเป็นการสร้างความเบาให้เข้าถึงปณิพานเราไม่ยอมรับคำนินทาหรือสัรเสินใดๆที่มีอารมณ์มากระทบจิตถ้านายคามีนี้ไม่ทำให้จิตโกรธเมื่อคำว่าโกรธไม่มีเฮลี่พิวว่าอารมณ์ใดๆเข้ามากระทบปับ๊บท่นมาร่วงหล่นไปทันที จิตไม่หวั่นไหวไปตามนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจำถ้อยคำขององค์สมเด็จพระพุทธกวันที่สุภิยะปริภาชกกำนันธมาน,นกลงกับหลานมีความค่ายขขามีความเห็นไม่ค่าศึกซึ่งกันและกันสำหรับท่านลงนินทาพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นตนตลอดคืนอย่างร่งไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอนนี้พ่อไหร่เพเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินวนวรสัปบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีความสงบจงเยี่ยมน่ารักน่าเคารพแต่บรรดารกศิษย์ืองตนเกลื่อนกลนแสดงการลุกรีรุกร่นเล่นหัวกันหยอกล้อกันไม่มีการสํารวมแทนที่เขาจะเห็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ <c oughs> กลับมีอารมณ์อิจฉาทิฏยาพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นอนุวาเขาก็เลยนั่งลินทาพระพุทธเจ้าด้วยนั่งลินทาพระสงฆ์ด้วยตลอดคืนสำหรับนันทมนกผู้เป็นหลานชายกลับมีคติเห็นพ่อเห็นตรงกันข้ามกับท่านโลกเห็นว่าพระพุทธเจ้าดี เห็นว่าประสงค์ดีมีระเบียบเพื่อพ้อยดีกราบนั่งสรรเสริญองค์สมเด็จพระจินัฏสีบรมศาเสนดาตลอดวันตลอดคืนเหมือนกันลุงนินทาพระรัตนตรยัยหลานสรนเสริญพระรัตนตรยัยอยู่ในที่เดียวกันคนสองคนมีถ้อยคำเป็นข้าศึกสิ่งแคลลกันเมื่อในจอนเชา้าบรรดาประสงฆ์ไปปฏิบัติทราบข่าว จึงเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระพุกวันกราทูลในสงทราบตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้แสดงพระธมรมเทสนาณบรรดาประสง์ทั้งหลายว่าพิจเ,เวดูก่อนพิสุทั้งหลายนินทาประสังสาเป็นโลก,กรธรรมดาท่านถือว่าเป็นธรรมดาของโลก คนที่เกิดมาในโลกทั้งหมดจะพ้นการนินทาไม่มีตามพระบาลีว่าตะิโลเกอเนนทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกเช่นนั้นพวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนั้นสนเสริญและคำนินทาเราจะไม่ชั่วไม่เมื่อเราทำความดีมีช่าไฉเขานินทาเราก็จะไม่ชั่วไปตามคำเขาว่า ถ้าเราเลวเขาแย่สนเสินเราเพียงไรก็ดีเราก็จะไม่เลวไปตามเขาเราก็จะไม่ดีไปตามคำสนเสินนั้นขอเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทาในสนเสินถือว่าธรรมดาของสัตว์ที่เกิดมาในโลกต้องมีสภาวะกระทบกระทั่าทางแบบนี้ทั้งหมด แล้วองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแนะนำให้บรรดาพิสุัทธาหลายทรงอารมณ์จิตไม่ยอมรับร้พฤติกรรมใด้วยการทั้งคำนินทาละสนเสริญคำว่าไม่ยอมรับก็คือไม่สนใจนินทาก็ช่างสนเสริก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเขาไว้นี่เป็นอนุว่าเราเก่งในด้านเห็นว่าคนอื่นโ้าเลว เรื่องความว่าเราจะไม่ยอมเอาทองเข้าไปเสียดสีกับบูจาระเรว่าพติีโบราณบอกว่าไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกเกลือเอาเนื้อไปแลกหนังพิมเสนค่ามันสูงกว่าเกลือเนื้อค่ามันสูงกว่าหนังนี่นี่เมื่อเราส่งอารมณ์จิตให้ได้ความดีเห็นคนอื่นเขาทำความชัว่ว เราก็ปล่อยให้เขาชั่วไปแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วยในขณะที่เราไม่ยอมชั่วด้วยนจิตเราก็ไม่สนใจในความชั่วของเขาเขาจะเต็นแรงเต่นกายเป็นประการใดเราก็คิดว่าเขาตั้งใจไปในรลกก็ช่างเขาเถอะเราไม่ไปกับเขาใจเราสบายนี่ก็ใม้มีอารมณ์จิตสบายแบบนี้มีความรู้สึกอยู่เสมอเมื่อจิตของเราเป็นสุข เห็นความสวยสดงดงามข้ารูปโสมนมพันธ์ต่างๆเห็นปัน๊บความรู้สึกเกิดทันทีเพราะสภาพของรูปนี้มันเป็นอสุภสัญญาก็าหมายความว่ามันเป็นของสกปรกต้องมีสติสัมปชัญญะญคุมตามปกติแล้วก็ตัดอารมณ์คำว่าสวยสดงดงามออกได้จริงๆ โดยพิ้เจริาเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่พวกเราก็ตามมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรามันไม่ได้เป็นทรัพย์สินของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีอำนาจที่จะควบของมันร่างกายของคนทุกคนต้องกายความสะอาดพิยางชระร่างาาากายภายนอกคือผิว แต่และแล้วมันก็สกปรกนนอีเงือใครมันชำระล้างกันตลอดวันแต่ถ้าว่าอ้เหงือใครที่มันสกปรกที่มันมาจากไหนมันมาจากภายในของรกกายรา,ายอใต้ร่างกายเตรียมไปส่วนสกปรกทั้งหมดหาอะไรสะอาดไม่ได้เลยนี่ทำความรู้สึกให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงนอกจากสกปรกแล้วมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น มันมีความแปรปรวนเสื่อมไปไปทำกลางมีการสลายตัวไปในสุดในเมื่อมันพังเรายึดถือร่างกายของเราก็เป็นเราเป็นของเราก็ดีไปพยายามรักร่างกายเขาคนอื่นก็ดีในที่สุดร่างกายในสองประเภทนี้ก็ไม่สามารถจะควบคุมไปได้มันสลายตัวในที่สุดก็ไม่ใช่ไม่ใช่สมบัติของเราสักอย่างหนึ่งเป็นอันว่า มันเป็นสมบัติของโลกจิตเป็นที่อาศัยเป,เป็นผู้อาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้นดังนั้นเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็ได้อาศัยกันในการชำระจิตถ้าจิตของเราสกปรปกจะมีความลหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉมนมพันตาต่างขึงง้นต้นก็ดีจิตของเราจงรับศาสร์ปริฆะความกระตบกระทั่งทางจิต แล้วในได้ความดีคือความสันเสริญในได้ความชั่วคือการเดินทาก็าชื่อว่าจิตของเราเรวมากเกินไปจิตใจของเราน้อมไปในอบายภูมินี่เราต้องพยายามรู้ตัวอยู่เสมอพยายามประนามจิตของเราไว้ดูจิตด,ดูจิตของเราอย่าไปดูจิตของคนอื่น คนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พระทุกองคเ네นรทุกองเราพูดกันในตอนเย็ยนทุกวันว่ามีพรมีหารสีรเป็นอคติสีทรงอิติบาสีนี้ถ้ามีพูดกันอย่างนี้อยู่ตลอดวันทุกวันแล้วยังมีอารมณ์เลวก็วินาียดยอย่างยิ่งว่าท่านหลายจะต้องกลับไปสู่นรกใหม่ เงิญจะมีความรู้สึกใจประนามใจไว้เป็นโบติอย่าท่านนองตนว่าเป็นคนดีถ้าเรารู้สึกว่าเราดีเมื่อไรก็ระจะทราบว่านั่นเราเลวมากเกินไปสําหรับที่คนอื่นเขาจะยอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดีอยู่บ้างคาว่าดีอยู่บ้างไม่มีสําหรับคนที่รู้สึกว่าตัวดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้คำมารู้สึกว่าตัวดีนี่มันเป็นมานณกิเลส แล้วมันก็แบกความชั่วคําไว้ทั้งหมดอมความชั่วเขาไว้ทั้งหมดประครับประคองความชั่วเขาไว้ทั้งหมดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่มองตัวเร็วมันก็รับรึงเอาความเร็วเข้าไว้เต็มใจที่มาลงของใจแล้วเมื่อมีความรู้สึกว่าตัวเขาว่าดีแต่ไม่มองความชั่วของตัวก็เที่ยวเสียดสีชาวบ้านและคข้ายชาวบ้านทำลายความสุขของชาวบ้าน และการอย่างนี้จงทราบว่านิกิเลสมันมันล้นใจมาถึงกายระวาาาเร็วเกินพอดีและเมื่ออารมณ์จิตคิดมาได้แล้วก็จงภาวนาไว้ว่านรกเป็นที่อยู่ของเราที่นานหลายแสนกลับที่เรากลับจะจะกลับมาเกิดเป็นคนได้ ถ้าเรามีความพอใจก็จงสร้างความเร็วอย่างนั้นไว้เป็นปกติสังคมเห็นคนดีเขาไม่ยอมรับสักวันหนึ่งหนาเขาก็คงจะไล่เราเออกไปจากสังคมนั้นเพราะไม่มีใครเขาปรารถนานอกจากเขาจะไล่เราไปก่อนที่เราเขาจะไล่เราก็มีแต่ความร้อนใจ ในเมื่อคนบุคคลใดก็ตามเขาพูดถึงความเร็วขึ้นมาเมื่อไรเราก็สะเทือนใจเมื่อนั้นคิดว่าเขาด่าเราแต่วความจริงไม่มีใครก็ด่าเขาก็านามว่าความเร็วมันเป็นของไม่ดีเรามีสภาพเปนวัวสันหลังบะพอเขาพูดเข้ากระทบนิดก็เข้าใจว่าเขาด่าเราเนี่ยรมณ์อย่างนี้มันเป็นความเร็วของเราความเร็วนี้จะนําเราลงนรก ก็ต้องเป็นเปิดเ,เป็นสุรกายเป็นสติเฉชนันกว่าจะมาเป็นคนที่มีสติสัมปัญญะประกอบไปสัมมาชีวะสมาธิฏิเป็นของยากน่าเสียดายการเวลาที่เราพยายามทำความดีเข้ามาเกิดเป็นคนนี่จุบมรนามตนไม่เป็นปกติอย่าชมตัวเองแล้วก็จงรู้ตัวเอง รู้ตัวไว้เสมอว่าเราเลวอยู่เสมอเราจะระมัดระวังความเลวไม่ให้เกิดขึ้นจะทำลายมันเสจะส่งไว้แต่ความดีจุดแห่งพระอนาคาม้ก็คุมจิตไว้ว่าเราจะไม่เห็นว่ารูปใดๆเป็นของสวยไม่มีความรู้สึกว่าเสียงใดๆมีความไพเราะจับใจจนลืมไม่ลง จะไม่ติดใจในสิ่งใดใดเพราะว่าสภาพมันสลายตัวง่ายจะไม่ลหลงไหลไปฝันในรถโตรถไม่มีความหมายผ่านลินแล้วก็หายไปจะไม่มีความต้องการสัมผัสใดใดในระหว่างเพล่เพราะร่างกายคนแต่คนสกปรกเราไม่ต้องการเพราะร่างกายทุกร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมีสภาพเหมือนถุงใส่อุจาระ ใลทถุงมันก็บางแสนบางกินไอความซึมซาบของอุจาระมันซึมออกมานอกถุงแสดงว่าเป็นเสียงน่ารังเกียจตัดอารมณ์นี้เส้นได้เพินมนรรัดสมถะคือกายกตาสติและอสุภกรรมฐานแล้วตัดอารมณ์มีความต้องการเพื่อ้วยสก,กายญาติติคือว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา มันเป็นเรือนอาศัยของจิตโชคราวเท่านั้นชำระจิตให้ผ่องใสถ้าจิตใจของเรารักษารมอย่างนี้ได้เป็นเอกาตาลมโดยไม่ต้องระวังแล้วรักษารมความโกรธความเยบบแยความไม่พอใจในท่าค่อยคำใ,ใดๆที่เกิดขึ้นกับเราโดยมีจิตมีความสุขรับฟังคำคำนั้นเสี็งก็ไม่สนใจับฟังคำนินทาว่าราา้ายเสียสีก็ไม่สนใจ อารามณา์มัสบายมีความสุขมีศีลบริสุทธิ์มีความเคารพในพระรัตนตรยัยมีกําลังใจไม่ติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลงที่เป็นอารมณ์อยาบมีกําลังใจไม่สนใจโลกโสมนมพันไม่มีความพอใจในระหว่างเพศิดจิตใจของเราไม่หาเหตุในการกระทบจิตถือไม่มีความหวั่นไหวเป็นสังขารเผยขายาน คือมีความวางเฉยเป็นปกติอย่างนี้ต้องถือว่าเป็นปกติไม่ใช่ขณะใดขณะหนึ่งม่เกิดขึ้นเมื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาปฏิผลเป็นพระอริยะบุคลที่ไม่ต้องกลับเเกิดเป็นมนุษย์ตายจากคนไปเป็นเทวดาแล้วผมแล้วก็ใด้ผ่านบุดนั้นบรรดาท่านุพธบริษัททุกท่าน ทำใดที่เพิ่กล่าวต่อไปก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อตี่นี้ไปเขาบรรดาท่านอย่างไรตั้งกายให้ตรงจำรองจิตให้ม่นกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาสายเช่งกว่าจะได้ยินข่งญานบอกหมดเวลา